โปรเจกต์สาม Digital Government Award
แนวคิดดิจิทัลในองค์กร หนึ่ง แนวคิดดิจิทัลของกรมสรรพากร ดี ทู ไดรฟ์ เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงด้านดิจิทัลของกรมสรรพากร โดยมีการเพิ่มช่องทางการยื่นภาษีผ่านแอปพลิเคชัน และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ช่วยให้กรมสรรพากรสามารถขยายฐานผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา หนึ่ง ปี
โปรเจกต์ที่สี่ ดี โกเวอร์เมนต์ โปรเจกต์
ทัล อี จี เอ ที วัน เป็นการควบรวมแอปพลิเคชัน เดมซิสเต็ม กับ อี จี เอ ที วอเตอร์ เข้าด้วยกัน เพื่อให้สามารถแสดงข้อมูลของเขื่อนได้อย่างครอบคลุม ภายใต้การใช้งานเพียงแอปพลิเคชันเดียว พร้อมทั้งข่าวประกาศและความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกี่ยวข้อง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการแสดงภาพจากกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์จากทุกเขื่อนของ กฟผ. อีกด้วย
โปรเจกต์ที่ห้า Digital Globalization Project
การใช้ระบบดิจิทัลเพื่อการพัฒนา Rejsekort เป็นระบบจำหน่ายตั๋วอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเดินทางด้วยรถประจำทาง รถไฟฟ้า และรถไฟใต้ดินในเดนมาร์ก Rejsekort เข้ามาแทนที่ Kippekker ที่ใช้กระดาษ ระบบนี้ผู้ร่วมให้บริการขนส่ง โซนการเดินทาง ระบบตั๋ว และแผนส่วนลดต่างๆ เข้าด้วยกันเป็นระบบเดียวกัน เป็นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และช่วยให้ผู้โดยสารที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะในเดนมาร์กได้ง่ายขึ้น ในการเดินทางและชำระค่าใช้จ่ายโดยสาร นอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหาการใช้บัตรต่างๆ ที่ต้องใช้ในแต่ละวิธีในการเดินทาง ทำให้กระบวนการเดินทางเป็นไปอย่างรวดเร็วและสะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับผู้โดยสารในเดนมาร์ก สามารถเดินทางไปซื้อที่ ดี เอส บี หรือในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรเซคอร์
โปรเจกต์ที่หก Digital Transformation Project
และการนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ของบริษัท ซี พี แอล นอกจากนี้บริษัทพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพของกระบวนการดำเนินงานธุรกิจอย่างต่อเนื่อง โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมายมายกระดับการทำงานให้มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เพิ่มความคล่องตัวในกระบวนการทำงานสำหรับพนักงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโครงการที่โดดเด่นดังนี้ พัฒนากระบวนการรับสินค้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่น เพื่อให้ลูกค้าที่ใช้บริการเซเว่นเดลิเวอรี่เห็นสินค้าที่ต้องการได้ทันที รวมถึงแก้ไขปัญหาการส่งสินค้าจากซัพพลายเออร์สู่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นให้สามารถปรับปรุงจำนวนสินค้าเข้าระบบได้แบบเวลาจริงเรียลไทม์